Weil wir Wenn Sie kommen allein, dann Sie immer Aha. Wenn sie kommen zwei, sind zwei. Aha. Mm -hmm. Haben Sie noch Ihre Ja, ich habe sie Mal gezeigt. Ah war schon okay. da. Ich muss aber Ihnen gerne zeigen. Nein, ich bin nicht immer da. Machen noch einmal. Ja, ja, ja. Ah, so. Zwei G, oder? Oder dritte G? Ik heb 3G. 3G, oi oi oi. oh oei, oei, oei. Oei, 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 sie. oei, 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 Hier, oei, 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 Joseph. oei, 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 Massen man creme trimfreis, gebraten Mutter, Pulle sweet en sauer. Was okay. nimmt okay. man zu Pulle sweet die en sauer Reis? Oké. Ik maak diesmal die Runde. Sie haben gesagt, voor 19 Franken darf ik. Mhm. Dan kom ik wieder. Ja. Dan maak ik die Runde für 19 Franken. Oh ja, dat is super! Ja, ich will das. Genug heißt nicht mehr. Das, das ist genug für einmal, ja. Und jetzt? Yes? wie äh, sauer nimmt ja. mal dazu das Gemüse. Äh, Privat. Ich würde es so mischen. Ich weiß nicht an, Entschuldigung. Was, was ist optimal zu das? Oh, alles. Ich habe immer alle Pass. Wollen sie ein bisschen probieren von dem, ja. Ich mag so. Und nur dann in der Mitte. Oh, super. Ach, ist das schön. Wenn nicht genug gehen kann, schon kriegst du nicht. Doch, ich hab echt nein, Spitzel, ich bin zu wie hoher drum. No problem. Nicht. Wir machen 19 Franken Garantie. Satt. Ich dachte, es sei schon etwas spät. Nein, nein, ich komme immer spät. <laughs> Mitnehmen gern, Heute ja. haben wir Masaman Curry mit Rindfrei, Ule Satay Nusse, Gebraten Bratwürfel und Schwedische Masaman Das würde ich gerne mit Reis. Einmal. Großposition. Portion. Reis bitte. Ja. Okay. Danke. Oh, okay. schön. Ist das okay für Sie? Gut, danke. Massenmangel. Sagen Sie, warum die Karte? Bar das sonst? Max 17 Franken bitte. Einen Tag. Das wünsche ich Ihnen auch. Ihn auch okay. okay. Sonst also Wissen wie viel okay. mhm. Sonst noch etwas Bitte die Nudeln, oder nicht? Bitte die Nudeln. Nehmen Sie nur. Das ist gut so. Danke vielmals. Danke vielmals, Sani. Wunderschön. Sehr fein. Danke vielmals. Bitteschön.

हाँ, तो इसमें ड्राई मिसवान सिख पीते हैं, नॉकिसी कैंडले

Ah, sweet and is What's Goed, ik ben blij dat je sweet is niet scherp. Is het Ja, ja. Oké, we hebben het zelf Ik weet niet nog wil. Een beetje spijt is goed. Neem het in, maar het is สวัสดีค่ะแสงเดือนกับวิกุลสาวอุดรินสวิตค่ะพบเจอกันอีกแล้วนะคะสําหรับวันนี้มาขายข้าวแกงอยู่ที่สาขาคามค่ะจริงๆเราวันนี้เป็นวันทํางานของพนักงานใหม่ค่ะแต่หลังจากที่พนักงานใหม่รับปากว่าจะมาทํางานเขาก็ไปติดโควิดค่ะก็เลยไม่สามารถทํางานได้คิดว่าน่าอีก,ากสักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะถึงจะหายปกติอาทิตย์หน้าหวังว่าเขาจะมาทํางานได้ค่ะ ถ้าพนักง,งานขาดสาขาไหนสาวอุดรสวิตก็จะไปทำงานชดเชยทีส่สาขานั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็โอ้โหฉุกและหุกแล้วก็บุ่นบายมากเลยค่ะเพราะว่าสภาพอากาศที่แย่แล้วก็ตื่นสายด้วยค่ะวันนี้ก็เลยทำให้มาส่งอาหารที่สาขาคามราช้านะคะก็พอตอนเอารถไปเก็บก็เปิดประตูร้านทิ้งไว้ใช่ไหมคะพอกลับเข้ามาลูกค้ายืนรออย่างจเจ็นได้เลยคะ่ะ วันนี้มาดูกันค่ะหลังจากที่ลูกค้าที่ทานบุฟเฟ่ได้ออกไปแล้วนะคะทั้งสองท่านมาดูกันว่าเรายังมีอาหารคงเหลืออยู่เท่าไหร่ค่ะวันนี้สาวอุดรสวิตท,ทำอะไรมาขายบ้างค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ทำมาเช่นเคยค่ะ4ี่เมนูอันนี้เป็นผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะตอนนี้ก็ เหลือประมาณครึ่งแหลกค่ะผัดวุ้นเส้นค่ะก็เหลือประมาณครึ่งแหลกเช่นกันค่ะมัรสมันเนื้อเหลือประมาณครึ่งแหลกค่ะเมนูหลักค่ะเมนูไก่สเต๊กกับน้ำซอสถั่วลิสงค่ะก็เหลือประมาณครึ่งแหลกเช่นกันค่ะ สำหรับลูกค้านะคะส่วนมากของสาขาคามนะคะอยู่ที่คามซูเกสตราเซอร์ส7จังหวัดสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะส่วนมากก็จะเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในนอยดอกเซ็นเตอร์เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนที่เกษียณร,ราชการแล้วเหมือนกับคุณตาะคะ่ะที่มาทานข้าวเที่ยงตรงนี้ค่ะก็ทานเยียมกันนะคะวันนี้เราเห็นลูกค้าทานอร่อยเราก็ดีใจค่ะ สำลองวันนี้ก็ยอดขายก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปค่ะเพราะว่าอาหารเราก็เตรียมมาเยอะถ้าขายหมดก็จะประมาณ400กว่าตอนนี้เราก็ขายได้ประมาณ200กว่าค่ะอย่างหนึ่งสาวอุดรในสวิตมาล่าช้าไปเกือบชั่วโมงค่ะทั้งจะทํากับข้าวเสร็จแล้วก็ขับรถมาเองแล้วก็มาเลี้ยงอาหารแล้วก็เอารถไปจอดที่จอดรถก็พอขึ้นมาจากที่จอดรถก็ได้ขายเลยตามสคริปต์ตามคลิปนี่แหละคะ่ะ มันเป็นการถ่ายแบบแบบธรรมชาตินะคะไม่มีการไม่มีคนช่วยจับกล้องจับอะไรก็คือต้องขอโทษที่นึงคือพอตั้งกล้องแล้วก็ลูกค้าเข้ามาก็รีบตัดรีบตัดไม่ได้มีไม่ได้ไปเปลี่ยนมุมกล้องค่ะก็เอามาเปลี่ยนให้ภายหลังก็พอได้ดูว่ามีอาหารอะไรบ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอุดรอินสวิตด้วยค่ะโอ้เวียฮเป็นนกมาสมานคีดเลสต้าสวีดุนาเกลคโนตเร้อุนไรโอเคอหนึ่งแม่แกนน่ะตัดสิเาตสเกครโอเคอยาตสิสตอริ Mit René? Ja, ist gut. Okay, gerne. Hast mhm. so, du getrennt? Äh, nein, nicht zum so Mitnehmen. Mhm. Ist das okay? Ja, ist gut. Ist alles in Ordnung? Äh, ich bin kalt, gerne. Möchte ich das hier nehmen? 17 Franken, bitte. Oh, schön. Machen Sie gern Bille? Nein. Danke vielmals. Gute. Danke. Viel Sorry. Haben äh, Sie die Arbeit heute? Ja, wir haben im Moment äh, 10%, so viel, 10 Tage jetzt. Und es sind viele Kunden, oui. die kommen. Ja, genau. <laughs> ja, diese, diese Woche ist sehr gut. Ja, aber es ist <laughs> so faul. Viele Kunden. Sauce? Ein bisschen. Nicht zu viel. Ja, so ist gut. Super. Das ist okay für Sie? Und oh, äh, ich nehme so. Alles gut. Okay. Karte oder Bar? Ich nehme äh, mit Karte. Gerne. Okay. Bitte schön. Super. Danke vielmals. Danke vielmals. schönen Nachmittag. Danke. Danke. อนนี้เราก็ยังมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะห่างๆเพราะว่าเขาทํางานเยอะค่ะวันนี้เขาบอกว่าลูกค้าเยอะเลยทําให้เขามารับอาหารช้าค่ะที่สาขาคามนะคะตอนนี้เราจะเปิด11โมงถึงบ่ายสองแล้วก็5้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งถึงทุง่มครึ่งค่ะตอนเย็นเราเปิดอีกสองชั่วโมงค่ะเหตุผลที่เรากําจัดเวลาแค่นี้นะคะเพราะว่าคนที่นี่เขาจะทานอาหารเป็นเวลาค่ะเ้าเลยเวลาทานอาหารแล้วก็ มันก็จะไม่มีลูกค้าค่ะแลวอย่างหนึ่งเราไม่ใช่ร้านอาหารที่มานั่งดื่มได้เราเป็นร้านขายข้าวแกงค่ะก็การกจัดเวลาในการเปิดก็จะทำให้เราเประหยัดชั่วโมงค่ะแล้วก็อาหารของเราก็สุดก็คือหมดแล้วก็หมดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะสาวอุดรนชีวิตจะขออนุญาตปิดคลิปแล้วก็เคลียร์งานค่ะ ก็ก็น่าจะมีลูกค้ามาอีกอู่ค่ะแต่สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะให้ชมพอเพียงแล้วค่ะยังไงก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอุดรเอสวิทด้วยค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ